สวัสดี เอฟ ซี แป๊ะชัยยศทุกท่านนะครับ วันนี้ตรงกับวันที่ สิบแปด มิถุนายน นะฮะ วันนี้เรื่องที่จะมานั่งคุยให้ฟังก็คือ ดับ จ่าเทพ แสงมรกต ถ้าใครได้ยินชื่อนี้ก็คงคงจะพอรู้นะครับว่าแสงมรกตนั้นเป็นชื่อของ ค่ายมวย ค่ายหนึ่งนะครับค่ายแสงมรกตซึ่งเมื่อก่อน ถ้าคนดูมวยรุ่นเก่าๆคงจะเคยได้ยิน ชื่อของสายฟ้าแสงมรกตนะครับก็คือค่ายนี้ นี่จ่าเทพเนี่ย เป็นใคร มาจากไหน ถึงได้เข้าไปอยู่ในวงการของเจ้าพ่อ ในวงการบ่อนการพนัน ในกรุงเทพ ผมจะเล่าให้ฟังในในมุมของผมนะครับคือ ในมุมของคนที่ ที่เป็นคนบ้านเดียวกัน เรียนหนังสือโรงเรียนเดียวกัน นะครับเคยเห็นกันมาตั้งแต่สมัยเรียนหนังสือ ก็ เขารุ่น รุ่นพี่ผม ประมาณสักหนึ่งปีหรือสองปีนี่แหละไม่ไม่แน่ใจเพราะว่าตอนที่ผมไปเรียนเนี่ยก็ยังเจอเขาเขาเรียนอยู่ จ่าเทพเนี่ยเป็นลูกของ คุณลุงกระดังงานะครับคุณลุงกระดังงาเนี่ย ดั้งเดิมแก เป็นคนดำเนินสะดวกอยู่ดำเนินนะฮะแล้วก็ เป็นคนกว้างขวาง ในวงการนักเลง รู้จักคนเยอะ แล้วก็ อย่าง เหล่าสวนมะลินี่ก็รู้จัก นะฮะ เคย สนิทสนมกัน กับเหล่าสวนมะลิแต่เหล่าสวนมะลิน่าจะเป็นรุ่นน้องของลุงกระดังงานะฮะ ลุงกระดังงาเนี่ยเดิมก็อยู่ดำเนินแล้วแกก็ <coughs> มีค่ายมวย มีบ่อน มีบ่อนที่ดำเนิน พวกน้อยซันตาน่าพวกใครแต่ใคร นักเลงในดำเนินเนี่ยก็ไปคุก เคล้ากันอยู่ที่นั่นนะครับไปคลุกกันอยู่ที่ที่บ่อนของลุงกระดังงาเนี่ยแล้วก็เป็น เป็นคนที่มีเพื่อนเยอะมีอิทธิพลมี เคยลงสมัครสสด้วย ลุงกระดังงานเนี่ย นั้น จ่าเทพก็คือเด็กดำเนินเก่า นะครับ แล้วตอนหลังตอนหลังเนี่ยแก ย้าย ลุงกระดังงาเนี่ยแกย้ายบ้านไปอยู่บางนกแขวก บางนกแขวกเนี่ยก็คือสุด หลักแปดซึ่งเป็นสุดคลองดำเนินสะดวก ซึ่งจะมีประตูน้ำอยู่เรียกประตูน้ำบางนกแขวก แต่มันยังไม่สุดคลองทีเดียวหรอกคือจากจากประตูน้ำเนี่ยก็จะมีคลองดำเนินเนี่ยออกไปอีกปากคลองเนี่ยถึงแม่น้ำแม่กลองเนี่ยประมาณสัก กิโลนึง ระยะประมาณนั้นเนี่ย แต่ตรงประตูน้ำเนี่ยมันก็จะเป็น วัด ชื่อวัดเจริญสุขารามวรวิหารเป็นวัด เป็นวัดหลวง แล้วก็จะมีโบสถ์ของหลวงพ่อโตซึ่งชาวบ้านนับถือมากศักดิ์สิทธิ์มากในสมัยยุคสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ย แล้ว ญี่ปุ่นทิ้งระเบิดเยอะลูกใหญ่มากลูก ลูกใหญ่แบบระฆังเลยอะ ตอนสมัยผมไปเรียนเนี่ยเขาตัด ตัดครึ่ง ตัดครึ่งแล้วก็เอาดินปืนออก แล้วก็ทาสี เป็นสีบอล แล้วก็แฝนฟัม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 ไว้รอบโบสถ์เลยไอ้ระเบิดเนี้ยลูกใหญ่มากลูกใหญ่ เหล็กหนาปึกเลยซึ่งโอ้โห ไม่รู้ว่าถ้ามันระเบิดนี่จะพังพินาศขนาดไหนแต่ไม่ระเบิด ก็คนก็เชื่อกันว่าหลวงพ่อโตแกศักดิ์สิทธิ์ ระเบิดถึงไม่ระเบิด นี่ที่หลัง หลังโบสถ์หลวงพ่อโตเนี่ยมันจะเป็นโรงเรียนซึ่งเป็นโรงเรียนประจำอำเภอชื่อโรงเรียนบางคนทีเมธีชุนหวันวิทยาลัย โรงเรียนนี้โด่งดังเรื่อง ของกีฬา เยอะสร้างนักกีฬาระดับประเทศมาแล้ว อย่างบางคนอาจจะเคยได้ยิน จอมเตะบางนกแขวก อย่างอภิเดชศิขีรันเนี่ยก็ก็เป็นเด็กที่เรียนที่นี่เติบโตที่นี่เป็นเด็กบางนกแขวก แล้วก็ยังมีนักกีฬาที่เข้าไปติดทีมชาติอีกอีกหลายคนซึ่ง ในยุคก่อนเนี่ยมัน ก็ไม่มีชื่อเสียงอะไรเหมือนกับนักกีฬาสมัยนี้เพราะว่าสื่อมัน ไม่มาก แต่มีมีมีตัวนักกีฬาเนี่ยที่ที่ไปจากโรงเรียนเนี่ย ติดทีมชาติหลายคน ปีพศสองพัน น่าจะ เท่าไหร่จำไม่ได้ประมาณสิบฝ่านั่นแหละ ผมได้ ไปเรียน ไปเรียนที่เนี่ย ที่โรงเรียนเมธีเนี่ย ที่บางนกแขวกเนี่ย ผมก็ได้ไปเรียนซึ่งตอนนั้นจ่าเทพก็ยังเรียนอยู่ ยังเรียนอยู่ในโรงเรียน อุปนิสัยใจคอของจ่าเทพเนี่ยสมัยเรียนหนังสือก็คือเป็นคนชอบเล่นการพนัน เล่นทุกอย่างการพนัน แล้วก็ค่อนข้างจะเกเร อย่างเล่นบาสก็ต้องชุดบาสต้องตั้งได้เสีย ชุดขั้นนะถ้าใครเคยเล่นบาสก็จะเคยเคยเล่นชุดขั้นกินตังกัน ก็ชุดเล่นบอลเล่นบาสเล่นอะไรไม่รู้เป็นพนันหมดจ่าเทพจะเล่นเป็นพนันหมดในยุคนั้น <coughs> จ่าเทพก็มาเป็นคนบางนกแฝก เพราะว่าลุงงาแกย้ายมาอยู่บางนกแฝก จากบางนกแฝกจากประตูน้ำเนี่ยเดินออกไปอีกประมาณกิโลหนึ่งก็จะ ไปถึงปากคลองบางนกแฝกซึ่งตรงนั้นมีร้านขายยาชื่อ หมอตักคูสี ดังมากเรื่องยาเรื่อง แก้ช้ำใน แล้วก็เป็นถิ่นของเจ้าพ่อกังวานวีรนนท์เจ้าพ่อเรือโยง ในยุคก่อนเนี่ย สมัยนั้นกังวานเป็นเจ้าพ่ออยู่ ก็ทำธุรกิจกิจการเกี่ยวกับการล่องเรือต่างๆนี่แหละ หลังจาก สมัยที่ผมเรียนเนี่ย มีอยู่ช่วงหนึ่งผมไปอยู่ที่วัด อยู่ที่วัดที่วัดเจริญเนี่ยเป็นเด็กวัด คือผมจะอยู่ไปเรื่อยอยู่วัดนู้นวัดนี้อยู่ อยู่บ้านมั่งทีก็ไปอยู่วัดเดือนสองเดือนช่วงที่ผมอยู่วัดเนี่ยเช้าๆผมก็จะเดินไป ปากคลองบางนกแฝกซึ่งเขาเรียกว่าตลาดนอก ในยุคก่อนเนี่ยเขาเรียกว่าตลาดนอก คือจาก ประตูน้ำบางนกแฝกเนี่ยเป็นตลาดบางนกแฝกแล้วพอเราเดินออกไป จนถึงริมแม่น้ำเนี่ยเขาเรียกตลาดนอก ซึ่งเป็นตลาด ร้อยปีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยที่คนไปเที่ยวกันตลาดร้อยปีริมแม่น้ำแม่กลองที่มีก๋วยเตี๋ยวกะลาขาย ดังๆนั่นแหละ ถ้าใครไปตลาด ร้อยปีที่บางนกแฝก เดินเลาะไปเรื่อยๆมันจะมีอยู่แค่ช่วงเดียว ประมาณสักสี่ห้าร้อยเมตรเท่านั้นแหละที่เป็นตลาดนอกนั้นก็จะเป็นช่วงขาดขาดขาดไม่ได้เป็นตลาดแล้ว ซึ่งตรงนั้นเป็นการเป็นจุดค้าขายของคนพวกริมแม่น้ำพวกอะไรในยุคก่อนเนี่ยเขาใช้เรือเขาก็วิ่งเรือมามาหาซื้อข้าวซื้อของกันที่นั่น ถ้าใครไปเที่ยวก็จะเดินผ่านก็จะจะจะเจอร้านร้านหนึ่งซึ่งขายของขายของฝากขายพวก น้ำตาลทองม้วนอะไรต่ออะไรของฝากต่างๆเนี่ย เราจะเขียนป้ายว่าร้านผู้ใหญ่นัน นั่นก็คือร้านของผู้ใหญ่นันซึ่งเป็นน้องชายของจ่าเทพซึ่งเรียนรุ่นเดียวกับผมเป็นเพื่อนกัน แล้วถ้าเราสังเกตมองเข้าไปในร้านปุ๊บก็จะเห็นรูปจ่าเทพ ติดอยู่รูปใหญ่ๆนะในร้าน ถ้าเคยเคยไปคงคงคงเคยได้สังเกต นี่พอลุงงาก็ย้ายมาอยู่ที่นี่จ่าเทพก็ย้ายมาอยู่ที่นี่ แล้วก็มาเรียนหนังสือที่นี่ก็มาเรียนที่บางนกแขวกก็ถึงได้เจอกันกับผมซึ่งผมก็ไปเรียนบางนกแขวก นี่ตอนหลัง จ่าเทพแกก็ ออกจากออกจากโรงเรียนไปแล้ว ได้ข่าวว่าแกไปเป็น ไปสอบเข้าตำรวจ แล้วก็เป็นตำรวจ เป็นตำรวจก็ อยู่กองปราบ แกเป็นจ่าอยู่กองปราบ จ่าเทพเนี่ย ก่อนที่แกจะมาอยู่กับ เฮียเหล่า สวนมะลิ เพราะว่าตอนหลังเนี่ยลุงงาแกก็ ยก ยกให้เป็นลูกบุญธรรมของ เหล่าสวนมะลิ นะครับ จ่าเทพก็ได้เป็น เป็นลูกบุญธรรมของเหล่าสวนมะลิแล้วก็เข้ามาอยู่ในวงการบอลวงการพนันต่างๆชอบเล่นไพ่สามกอง จ่าเทพ แล้วก็ชอบ เล่นมวยแล้วก็มีค่ายมวยของตัวเอง นะครับ หลายครั้งที่เราเห็นว่าจ่าเทพเนี่ย พา เซียนมวยประท้วงกรรมการเวลาตัดสินให้มวยแพ้ ก็จะไม่พอใจ แล้วก็ มี เรื่องราวล้มมวย จ้างมวยล้ม ข้างตัวเองถูกจ้างให้ล้ม แล้วก็ไปบังคับมวยไม่ให้ล้ม จะ มีเรื่องราวลักษณะนี้เยอะแยะไปหมด ในสมัยที่จ่าเทพอยู่ในวงการมวยจน ก็อาศัยบารมีจาก เฮียเหล่า นะครับ ก็คือเหล่าสวนมะลิ ก็ หลายคนเกรงใจ กลัว ก็ระดับ รองๆละ ในยุคนั้นนะ จ่าเทพกับ ระดับรองๆเจ้าพ่อ รองๆ เฮียเหล่าละ บางครั้งก็มีการหักชักดาบ กัน ในเวทีมวย เคยมีครั้งหนึ่งที่เวทีอ้อมน้อยก็มวยแพ้จ่าเทพก็ พาเซนมวยประท้วง เรื่องราวของจ่าเทพเนี่ย มี เรื่องที่น่าหวาดเสียวเยอะแยะเพราะว่า คือคือเขี้ยวเต็มตัวละพูดกันง่ายๆอยู่ที่อยู่ในวงการนะทั้งหักทั้ง อะไรสารพัดซึ่ง ในที่สุดก็เดินทางมาถึง จุดจบ หลังจากที่เหล่าสวนมะลิ ถูก ล้อมยิง เสียชีวิตไป จ่าเทพก็พังอาจขึ้นมา ขึ้นมาได้ พักหนึ่งนะครับ ก็วันนั้นก็คือวัน วันที่สองตุลาคมสองพันห้าร้อยสามสิบแปดซึ่ง ที่เวทีราชดำเนินนั้นมีศึกเพชรยินดี นะครับเป็นศึกใหญ่ หลังจากมวยเลิก เซียนมวยทั้งหลายก็เดินออกจากเวที ทั้งที่กระเป๋าตุง ทั้งที่กระเป๋าฉีก เยอะแยะหลายคน ก็ออกกันมา จ่าเทพก็ออกมาปกติจ่าเทพเนี่ยจะ มีคนคุ้มกันไป แต่วันนั้นไม่มีมีแต่ มีแต่คนขับรถ ก็เดินออกมา ออกมา อ่า หน้าเวทีมวยราชดำเนินก็จะเดินมาที่รถทางถนนราชดำเนินนั่นแหละมันก็ คนร้ายมันซุ่มรออยู่ มือปืนนะนะซุ่มรออยู่ ตามรายงานเนี่ยบอกว่าเป็นคนรูปร่างสันทัด ตัดผมเกรียน แล้วก็ คล้ายๆคนในเครื่องแบบ ก็เดินประกบเข้าไปด้านหลังซึ่ง คนขับรถเดินไปซื้อของก็ปล่อยจ่าเทพอยู่ที่รถยังไม่ทันเข้ารถยังไม่ทันเข้ารถก็มือปืนก็ประกบไปข้างหลังยิง ยิงตรงท้ายทอย ยิงเข้าด้านหลังเนี่ยทะลุท้ายทอยเอ่อยิงเข้าเข้าใต้ท้ายทอยด้านหลัง ทะลุออกปาก แล้วก็ยิงกลางหลังทะลุออกหน้าอก แล้วก็ยิงที่แขน ที่แขน ออกรักแร้ เป็นปืนขนาดจุดสามแปด ซึ่งหลังจากเสียงปืนดังขึ้นก็ ทุกคนก็ กูเข้าไปไปดูนะครับก็ไปดูก็นำจ่าเทพส่ง โรงพยาบาล โรงพยาบาลมิชชั่น พวก สมิงขาวพวกอะไรต่ออะไรเนี่ย ที่ภาคมวยเนี่ย ก็ จ่าเทพจ่าทุย เพราะว่าในกลุ่มของ จ่าเทพเนี่ย ก็จะมีจ่าทุย จ่าทุยซึ่ง เป็นทหารอากาศเป็นจ่าทหารอากาศแล้วก็จ่าแป๊ะเป็นจ่าทหารบกแล้วก็จ่า จ่ายา เป็นตำรวจน้ำ ก็ เฝ้าอยู่แล้วก็ไม่ไม่ ไม่ไม่นานเท่าไหร่จ่าเทพก็สิ้นใจ นะครับก็ ดับ จ่าเทพ ไปคนหนึ่ง นะครับในวงการมวย ซึ่งปมสังหารนั้นมีเยอะแยะมากมายจนคำไม่ถูกเพราะว่าจ่าเทพแกมีเรื่องมีราวเยอะ แม้กระทั่งเคย ให้โคล่าเล็กล้มมวยซึ่งเป็นมวยของเหล่าสวนมะลิ ซึ่งเฮเหล่าแกก็เอาขึ้นประกาศบนเวทีถามโคล่าว่าใครสั่งให้ล้ม โคล่าก็บอก <laughs> บอกตามความเป็นจริง <laughs> ก็มีเรื่องมีราวเยอะแยะมากมายใน ชีวิตเขา ซึ่งคนที่จะเดินเส้นทางเนี้ย ก็อย่างที่เราเห็นทุกคนอ่ะ จุดจบก็คือถ้าเส้นทางเจ้าพ่อนะจุดจบก็คือ ตายซึ่งโดนยิงตายซึ่งก็มีคนอยากจะเดินเข้าไปอยากเป็นเจ้าพ่อกันทุกวันอยากจะ เป็นผู้มีอำนาจมีผู้เป็นผู้มีบารมีอะไรต่างๆแต่ทั้งหมด จบชีวิตลงไปแล้ว หมดแล้ว ไม่มีเหลือแล้ว สมัยนี้เจ้าพ่อไม่มีแล้ว น้อยมาก พวกเราที่อยู่กันเนี่ย ทำมาหากินอะไรทำกันได้ก็ทำไป เดินทางเดินทางต่อสู้ชีวิตกันต่อไป อย่าได้ไปคิด ในเส้นทางพวกนี้ อย่างวงการพนันเนี่ย มันจะก้าวไปเรื่อยๆสมมติถ้าเราเป็นคนชอบเล่นจากเล่นต่างจังหวัดมันก็จะเข้าไปเล่นในบอล จากเล่นตามตามหมู่บ้านเนี่ยอย่างบางคนอาจจะเล่นตาม งาน บวชงานแต่งงานวัดอะไรที่เขางานศพที่เขามีนะ นั่นก็รู้จักคนเรื่อยไปมันก็จะเริ่มชำนาญเริ่มเก่งกาจเริ่มเพราะว่า พนันเนี่ยมันมีผี บางครั้งเวลาเราได้มันได้เยอะ เยอะแล้วเราก็ได้ใจบางครั้งก็เสียเสียแล้วก็อยากจะได้คืน ใช่ไหม ความโลภนี่แหละมันก็ทำให้เรา ตะเกียกตะกายอยากจะได้มาเขาบอกไพ่มันกินคนโลภเออ ไพ่มันกินคนโง่ใครเล่นไพ่ถ้าโง่ก็โดนกิน ไฮโลมันกินคนโลภไฮโลมันก็จะกินคนที่โลภมากใช่ไหม ไม่เต็งไม่กักจะโต๊ดถ้าเดียวจะเอาห้าต่ออย่างเดียวอะใช่ไหมแทงสองตัว อย่างเงี้ย แล้วพอมันถูก ผมถูกมันก็ได้เงินเยอะไง ผมเคยเล่นแทงอะไรก็ถูกแทงแล้วก็ถูกโอ้โหนี่ดวงดีมันได้เงินเยอะ แป๊บเดียวแหละ เรามีเงินไปแค่ นิดหน่อยแป๊บเดียวเราถือเงินหลายพันแล้ว อยู่ในมือ ผมเคยเล่นแค่ประมาณสิบห้านาทีอ่ะ มีเงินไปแค่ห้าหกร้อยนะผมเล่นแค่สิบห้านาที ผมได้เงินหลายหมื่น เพราะว่าเราแทงอะไรก็โดนเราหยิบอะไรก็โดนโดนทั้งนั้นคือนั่นคือเวลาที่เราดวงดีแล้วเวลาที่เราเสียเนี่ยหยิบอะไรมันก็เสีย มันจะเสียหมดแล้วเราก็ งกอยากจะได้คืนเพราะว่าเราเคยได้ แล้วในวงการเล่นเนี่ยมัน ก็ต้องระวังทุกอย่างทั้งเรื่องคำพูดทั้งเรื่อง นักเลงทั้งเรื่อง การคดโกงกันใน ในวิธีการเล่นใช่ไหม ไม่มีคันนั้นที่ไหนไม่มีไม่โกงเผลอเป็นโกงอ่ะ โกงหมดนี่คือเส้นทางของ ของนักการพนันแล้วพอเราเล่นไปเยอะๆรู้จักคนมากมายมีเงินมีทองก็ก้าวขึ้นไปเล่นบอลตามจังหวัดต่างๆระดับจังหวัด พอไประดับจังหวัดมันก็จะไประดับประเทศก็ข้าวก้าวก้าวข้ามไปในระดับที่ใหญ่และเส้นทางพวกเนี้ย บางคนก็ ล่มจมจนต้องไปเสี่ยงค้ายาเสพติดเพื่อที่จะมีเงินมาเล่น เห็นไหมที่เราดูข่าวบางคนก็ถึงกับฆ่ากันเพื่อที่จะเอาเงินไปเล่นติดออนไลน์ติดการพนันออนไลน์นี่ขนาดออนไลน์นะ เพราะฉะนั้นเส้นทางพวกนี้ เดินไปก็ไปสู่จุดจบแบบนี้หมด ก็ ฝากเพื่อนๆ ฝากคนดูทุกท่านว่าอย่าอย่าไปเดินเลยเส้นทางพวกนี้ทำมาหากินโดยสุจริต ดีที่สุด ทำมาหากินแบบ ถูกต้องตามกฎหมาย ไม่มีใครทำอะไรเราได้ รวยมั่งจนมั่งแล้วแต่ก็สะ เอาให้มันสามารถเลี้ยงชีพเลี้ยงครอบครัว เลี้ยงตัวเราเองได้ ดีที่สุดไม่ต้องมามีเรื่องเศร้าในชีวิตไม่ต้องมามีเรื่องเศร้า ในครอบครัว บางครอบครัวถูก ยิงล้างแค้นกันยกครอบครัวก็มีเพราะว่า ไปคดไปโกงเขาในวงการเล่นในวงการพนัน ดังนั้นการพนันไม่เคยทำให้ใครร่ำรวยดีขึ้นมานะครับนอกจาก คนที่ลงทุน เป็นเจ้าของบ่อน เจ้าของบ่อนเท่านั้นรวย แต่ว่ายุคนี้ก็มียากแล้วนะครับบ่อนสมัยนี้เขาก็ไม่ให้มีเขาก็ปราบปรามไปจนเกือบจะสิ้นแล้ว เพราะว่า พอมีบ่อนมันก็มีส่วย มีอะไรมันยุ่งยากกันหลายขั้นหลายตอนจน ทำให้บางทีสังคมบ้านเมืองก็วุ่นวายยุ่งยาก งั้นบ่อนก็เลยเดี๋ยวนี้หาย ไม่มี ไม่มีให้เห็น มีน้อยก็ไปแอบแอบเล่นกันเป็นพวกบ่อนวิ่งมั่งบ่อนลอยฟ้ามั่งอะไรมั่งก็ ก็แล้วแต่ แต่แต่ว่าเป็นบางครั้งบางคราวไม่ได้เป็นถาวรเหมือนสมัยก่อน ก็ฝากไว้กับเพื่อนๆทุกคน เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่ดู ว่าเส้นทางพวกนี้ก็คือเส้นทางสู่หายนะ เส้นทางสู่ความตาย ทุกคนต้องตายหมดถ้าเกิดว่าเดินทางเส้นการพนันเส้นเจ้าพ่อเส้นยาเสพติด ไม่เหลือหรอกถ้าตราบใดที่เรายังไม่เลิกวันหนึ่งก็จะถึงคิวของเราซึ่งจะต้อง จบชีวิตลงอย่างน่าอนาถนะครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ กับแฟนคลับทุกท่าน แต่เพียงเท่านี้นะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากแป๊ะ ชัยยศนะครับ สวัสดีครับ